สวัสดีนะครับพี่น้องอยู่กับแซมพ่อบ้านอินดี้พี่น้อง มื้อนี้มา จะมาชงสแลนด้าดริ้งนะครับพี่น้อง แล้วจะมาชงสแลนด้าดริ้งกันดูนะครับพี่น้อง วิธี สวัสดีนะครับพี่น้องสุผู้สุคนนะครับ อยู่กับผมแซมพ่อบ้านอินดี้แชนแนลคือเก่านะครับ มื้อนี้เราจะมาลองรีวิววิธีการชงสแลนด้าดริ้งนะครับพี่น้อง วิธีการชงแบบว่ารสชาติจะเป็นแบบใด มาเทสกันเบิ่งนะครับพี่น้อง หลายคนจะบ่ฮู้จักนะครับว่าซองหนึ่งมันชงน้ำแบบใด หรือว่าชงยังไงนะครับพี่น้อง กล้องก็จะประมาณนี้นะครับ ง่ายๆกันเลยแบบฉับไว เนี่ย หนึ่งซองนะครับ ก็จะประมาณนี้ กะปริมาณ 5 กรัมนะครับพี่น้อง กะชงด้วยน้ำ 500 ml นะครับพี่น้อง เนี่ย หรือว่าครึ่งลิตรนะครับพี่น้อง เนี่ย ผมก็ได้เตรียมมาเรียบร้อยน้ำ พี่น้องบ่เว้าหลาย เปิดฉาก เปิดฝา นี่ครับ จัดไป โอ้ หอมมากพี่น้อง พี่น้อง เทลงไปเลยนะ พี่น้อง ก็ทำการเขย่า เขย่านะครับพี่น้อง เป็นไง สีสวยเลยนะครับพี่น้อง มา เดี๋ยว หอม อร่อย ที่ทุกคนต้องลองนะครับพี่น้อง สแลนด้าดริ้งนะครับเนี่ย จัดไป อิ่มเพลิน เพลินทั้งวันนะครับพี่น้อง แจ๋ว